สรุปไม่แท้นะครับเหรียญนี้ดูจากรูปเหมือนจะแท้นะครับองค์นี้ แต่พอมาส่ององค์จริงนะครับ เก๊เลย อยากรู้ไหมครับ เก๊ยังไง เก๊ตรงจุดไหน ไปดูกันครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าองค์นี้เก๊ได้เหมือนมากๆนะครับครับพิมพ์หน้าพิมพ์ทรงนี่ทำได้ดีเลย เก๊ได้ดีเลย เหมือนเลยตำหนินี่แทบไม่ต้องดูเลยนะครับทำติดหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขีดตรงนี้งองู เส้นซ้อนเหมือนงองูสระอู นี่ติดหมดเลยนะครับ ของเก๊ทำได้ดีนะครับองค์นี้ แต่จุดแรกที่ดูเก๊นะครับ ตรงใต้หัวเหรียญนะจะมีเลขสองศูนย์อยู่องค์นี้ทำไม่ติดนะครับ ติดแต่ติดลางๆนะครับ ของแท้เลขสองศูนย์ต้องติดคมชัด องค์นี้ไม่ติดนะครับ ติดครึ่งหนึ่งข้างบนไม่ชัด พิมพ์ด้านหลังก็ทำได้ดีอยู่ แต่ที่ดูเก๊ดูง่ายๆเก๊เลยคือพื้นผิว พื้นผิวเหรียญ ของแท้จะต้องเรียบตึงมีเส้นเสี้ยนวิ่งเยอะๆ แต่องค์นี้ ไม่เรียบตึงนะครับ เป็นเม็ดผดจะมีเม็ดผดเม็ดกากเต็มเลยพื้นผิวเหรียญจะมีเม็ดผด เม็ดกากแบบนี้เต็มเลย พื้นเหรียญไม่เรียบตึงไม่คมชัด นี่นะครับของเก๊ ถึงแม้เหรียญนี้จะทำเก๊ออกมาดี แต่ก็ยังดีไม่พอ ดูแลชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ